ตำแหน่งการวางตี่จูเอี๊ยะในบ้านนะคะ จัดวางอย่างไรถึงจะถูกต้องและข้อควรระวังในการจัดวางมีอะไรบ้างนะคะ พบกับอาจารย์ไม้น้ำเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับฮวงจุ้ยหลักการวางตี่จู้เอี๊ยะในบ้านนะคะ มาบอกให้ฟังกันเนาะจริงๆแล้วเนี่ยตี่จู้เอี๊ยะนะคะ ไม่มีในหลักฮวงจุ้ยนะคะ แต่ว่าคนจีนเนี่ยเขานับถือเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งเนาะจริงๆแล้วตี่จู้เอี๊ยะก็คือการรวมธาตุทั้งห้านะคะ สังเกตได้ว่าตี่จู้เอี๊ยะเนี่ยจะมีหลังคาห้าชั้นเนาะก็หมายถึงตัวแทนของแต่ละธาตุนะคะหรือว่าตี่จู้เอี๊ยะเนี่ยมักจะวางไว้ในตำแหน่งหลังบ้านก็ดีค่ะ แต่ถ้ามีความรู้ดาวเหินนะคะ มักจะวางไว้ทิศที่ชอบธาตุไฟค่ะ เพราะว่าตี่จู้เอี๊ยะเนี่ยจะมีสีอะไรแดงๆพวกนี้เนาะทิศที่ชอบธาตุไฟก็จะให้คุณเป็นพิเศษค่ะ จะตั้งหรือก็ไม่ตั้งก็ได้นะคะ ตี่จู้เอี๊ยะนะคะ ไม่ได้มีข้อกำหนดตามหลักฮวงจุ้ยว่าจะต้องตั้งตี่จู้เอี๊ยะในบ้านถึงจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่ตั้งก็เจริญรุ่งเรืองได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้อควรระวังนะคะ ในการจัดตั้งตี่จู้เอี๊ยะในบ้านเนี่ยเมื่อคุณตั้งเขาแล้วนะคะ คุณจะต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะ เปรียบเสมือนคุณเนี่ยอัญเชิญเทพเจ้าเนาะมาอยู่ในบ้านของคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ดูแลเขาเนี่ยเวลาเทพเจ้าโกรธนะคะ ก็จะส่งผลร้ายในทางฮวงจุ้ยเช่นกันนะคะ ฉะนั้นถ้ามีแล้วคุณต้องดูแลให้ดี แต่ว่าถ้ามีแล้วคุณไม่ดูแลให้ดี ไม่ต้องมีดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นหลักฮวงจุ้ยที่แท้จริงนะคะ เป็นความรู้ดีๆที่ต้องมาบอกแล้วก็มาเตือนกันไว้นะคะ แล้ววันนี้อาจารย์ไม้น้ำก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์มีอะไรดีเด็ดๆมาบอกเล่าให้ฟังกันอย่าลืมติดตามที่เพจอาจารย์ไม้น้ำนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ